สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สูตรนี้นะคะจะช่วยเร่งการเจริญเติบโต ลำต้นแข็งแรงใบใหญ่ใบสวยลายสวยสีสวยนะคะ และสามารถไล่หนอนไล่เพลี้ยไฟไรแดงได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมีนี่เลยจ้า น้ำซาวข้าวนะคะ วันนี้ป้าตุ๊ใช้น้ำซาวข้าว 5 ลิตรนะคะเพื่อนๆ ในน้ำซาวข้าวก็อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่นะคะ เร่งการเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เร่งสีให้สีสวย ลำต้นแข็งแรงเลยนะคะ อีกอย่างของป้าตุ๊นะคะวันนี้ นี่ แชมพูสระผมค่ะเพื่อนๆ แชมพูสระผมนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ จะทำให้พืชของเราเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ไล่หนอน ไล่เพลี้ยไฟไรแดงได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ มาดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันจ้าเพื่อนๆจ้า วิธีทำของป้าตุ๊นะคะ นี่น้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้ 5 ลิตรจ้ะ เสร็จแล้วป้าตุ๊จะใส่ยาสระผมไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะยาสระผมนี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยจ้า 3 ช้อนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้าสูตรนี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะจะบำรุงได้แต่พืชนะคะ สามารถนำมาสระผมเราได้ด้วยจ้าพอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เขาก็จะเกิดฟองขึ้นมาค่ะ เราจะใส่บัวไปรดและฉีดพ่นทางใบกันเลยจ้า ไปจ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวเรานำไปรดและฉีดพ่นทางใบกันนะคะ ไปกันค่ะจ้าเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะป้าตุ๊กก็จะใช้สำหรับน้องแก้วสารพัดนึกได้ น้องบอนสีได้ และพืชผักสวนครัวได้นะคะเพื่อนๆ น้องแก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊กนะคะ ลำต้นแข็งแรงมากเลยจ้า สีสวยใบมันเงาค่ะเพื่อนๆ แตกใบแตกยอดเก่งมากเลยค่ะ สูตรนี้ของเราค่ะ ลดลงไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆเป็นสูตรอ่อนโยนจ้า ใช้ได้อาทิตย์ละ2ครั้งเลยนะคะ ลดลงไปรอบๆกระถางเลยค่ะ รับรองค่ะใบมันเงาเลยนะคะ สำหรับฟอกกี้ของเรานะคะป้าตุ๊ก็จะใช้ฉีดพ่นตรงลำต้นของเขาหรือใบของเขาเลยจ้า นี่ฉีดไปประมาณนี้เลยจ้ะ ฉีดพ่นลงไปเลย รับรองนะคะหนอนหนีกระเจิงเลยค่ะเพลี้ยไฟไรแดงก็ไม่มีมากวนใจเลยนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายมากเลยค่ะ ทำไม่ยากแต่เห็นผลจริงๆจ้าเพื่อนๆจ้ะ นี่ใช้ได้อาทิตย์หนึ่ง2ครั้งค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะเพื่อนๆบอนสีกวนอิมประตูจ้า สีขาวสวยเลยนะคะ ลายกระดูกก็สวยเลยค่ะลำต้นน้องเขาก็แข็งแรงเลยนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะกำลังแทงหลอดออกมาเลยจ้า ลำต้นเขาแข็งแรงมากเลยค่ะ ก้านใหญ่ใบใหญ่เลยนะคะ ป้าตุ๊ก็จะลดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเราเลยจ้ะ ลดลงไปเลยค่ะ จ้าพอเราลดเสร็จแล้วนะคะป้าตุ๊ก็จะฉีดพ่นทางใบ ทางลำต้นเข้าไปเลยนะคะฉีดลงไปเลยค่ะ ฉีดพ่นลงไปเลยจ้ะ สีสวยมากเลยค่ะ ทั้งกัดสีด้วยนะคะสูตรนี้ค่ะ ใบสวยค่ะสีขาววิ่งเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นนี้บอนสีฮกหลงค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยกัดสีเป็นสีชมพูวิ้งเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ดูใกล้ๆค่ะ ลายกระดูกชัดเจนเลยจ้ะ สวยทุกใบเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ก้านใหญ่ใบสวยเลยนะคะ ลดลงไปเลยจ้า เราจะลดช่วงเช้าก็ได้ช่วงเย็นก็ได้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ฉีดพ่นทางใบลงไปเลย ฉีดโคนก็ด้วยจ้ะ ไล่หนอนไล่เพลี้ยนะคะ เพลี้ยไฟไรแดงได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ลายกระดูกก็ชัดเจนเลยจ้ะ จ้าเพื่อนๆจ๋าลองไปทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้ดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เห็นผล 100% เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้รดได้อาทิตย์ละ2 ครั้งเลยละจ้า จ้า คลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ